ชื่อเหมือนแม่พี่เลย
โอเคโอเค
เอ้ยอย่าเพิ่งให้เขา ขอแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะแบบกล่าวอะไรกับเพื่อนนิดนึง
สัตว์
ถึงหนูจะคันแต่หนูก็รักเด็กนะคะจะคันสั่งเป็นสั่งคันแต่หนูก็รักเด็กรักเพื่อนทุกคน love you จุ๊บจุ๊บ
ถึงหนูกับคะหนูก็รักเด็กนะคะรักเพื่อนทุกคนจุ๊บจุ๊บไม่ใช่ น้องออกมาน้อง
ฟีฟ่าครับ
น้องไปบ้านมาจากโรงเรียน
มหานภารามครับ ก็ ปลายทางเริ่มจากก้าวแรกเสมอครับ
หล่อหล่อหล่อมากหล่อมาก
ชื่อ
นิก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 
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
บิ๊ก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 
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนี้
ชื่อทีมค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนนารีวิทยาค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ
น่ารัก
มีอะไร
มีอะไรจะกล่าวกับเพื่อน
มีใจอะไรจะกล่าวกับเพื่อนแล้วก็พี่ปื๊ดไหมครับที่ให้นาฬิกามาฟรี
ค่ะก็ค่ายจีแคมป์วันนี้สนุกมากๆค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็พี่ๆ staff ก็น่ารักค่ะโดยเฉพาะพี่ปืนค่ะ
พี่ปืนเปลี่ยนชื่อเลยนะ
ชื่ออย่างกับมือปืน
ไอ้เปิดไอ้เปิด ไอ้เปิด
ต่อก็ต่อมา อ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมาร์คครับ
ไอ้มาร์คแรกๆเลย
เธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อมาร์คอ่ะ
แล้วเธอมาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
อันนี้ขอภาษาคนนะ มาจากโรงเรียนมารีวิทย์อยู่ที่ชลบุรีครับ
กันชนอะไรหรอ
เพื่อน ก็เพื่อนก็ แบบ ไม่เคยเจอหน้านะแต่แบบรู้สึกอบอุ่นมาอยู่เพื่อนๆทุกคน
กับใครกับใครกับใคร
กับทุกคนนะ
แน่ใจ
ไม่เมื่อกี้เข้าใจว่า หันมา กับเธอด้วย ค่ะ อ่ะ เอามาน้องอะไรคะ
น้องเลนน้องเลน
แอนค่ะ น้องแอนน้องแอนมาจาก
โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะนครปฐม
โอเคแล้วมีอะไรอยากจะกล่าวกับเพื่อน
อะไรนะคะ
ๆมีอะไรอยากจะกล่าวกับเพื่อนๆคะ
ไม่มี
ไม่มี
ขอบคุณพี่สตาฟทุกคนและเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้มาในวันนี้
ค่ะค่ะดีค่ะ ดีค่ะ น้อง
เอ้ยอย่าลูบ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 อย่าปาก
น้องอะไรคะ
แต่
ชื่อนนท์ครับยศกิจยามเกตครับ
มีแฟนไหมครับ
ยังครับ
โดนทิ้งแบบว่ารุ่นผู้ใหญ่ครับแบบคุยรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อก็ได้
คือมึงจะโยนกูให้ทุกคนเลยใช่ไหม
ครับ
ครับดีครับอ่ะกล่าวอะไรกับเพื่อนนิดนึง
ครับก็ถ้าผมไปคุยกับเพื่อนผู้ชายคนไหนเนี่ยไม่ได้พูดว่าผมเป็นเกย์นะครับ แล้วถ้าเกิดผมไปคุยกับผู้หญิงคนไหนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผมหม้อนะฮะแต่ผมแค่อยากรู้จักเท่านั้นนะครับ
หน้าน้องเป็นทางเป็นมีหลักการมั้ย รู้จักผู้เข้าประกวดของเราเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมีกิจกรรมให้ผู้ประกวดของเราทำนิดนึง ให้โหวตเหรอ ให้โหวตเลยดีกว่า ให้ทุกคนนะคะ คิดไว้ในใจผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งว่าจะเลือกใคร ขอเพลงมันๆหน่อยสิ ใคร เลือกน้อง เบียร์คันแต่รักจริง ขอมือค่ะ โอ้ยใจเล่นใจเล่นต่อมาใครอยากโหวตให้น้องดรีมเธอหันไปสิคะ ยกมือค่ะ น้องดรีมค่ะ โอ้โห ใครจะโหวตให้น้องแอน ยกมือค่ะ โอเคโอเค ต่อผู้ชายค่ะน้องฟีฟ่า Put your hands up. น้องมาร์ค น้องมาร์ค มาร์ค Mr. Mark โอ้ยแม่ทำไมไม่ยกกันเลยวะ น้องนนท์ โอ้ย ขอให้ ผู้เข้าประกวด หันหลังกลับมาค่ะ และ ผู้ที่ได้เป็นดาวและเดือนแห่ง Law Camp 11 ในค่ำคืนนี้ ก็จะประกาศเดือนก่อนแล้วกันเนาะหรือว่าดาวดาวก่อนดีกว่า และผู้ที่ได้เป็นดาว ได้แก่ แทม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  น้อง
นิว น้องนิว สองนิวค่ะ น้องนิวเองอ่ะอยากได้
น้อง น้องดรีมค่ะ ได้แม่มอบสายสะพายน้องหน่อย สายสะพายนี่พี่เขียนเองกับมือ เอ้ย และเดือนแห่งค่าย G Camp 11 ได้แก่ ทำทะเดมทำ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  น้อง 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 มาร์คค่ะฟันกระแทกมาอย่างไรเนี่ย แม่งเอ้ย นี่พี่ก็เขียนเอง อ้าวเต้นเลยค่ะบนเวที อย่าเพิ่งเดือนดาวอย่าเพิ่งไป ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะน้องผู้หญิงก่อน บอกความรู้สึกบอกเพื่อนๆหน่อยว่าแบบได้รับตำแหน่งนี้มาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เลือกค่ะ แล้วก็จะเป็น ทำหน้าที่อะไรให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ค่ะ เดือนเป็นกล้อค่ะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึก น้องได้ตำแหน่งเดือนเป็นกล้อ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ เลือกให้ผมเป็นดอเป็นเกื้อน ใครเขียนเนี่ยครับจริง พี่ใช่ไหมครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณมากครับ พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็คราวหลังอ่ะ พี่ปล่อยให้ผมรอนานมากครับ ผมมาเป็นคนแรกของงานเลยครับ ผมมาถึงที่นี่6:45ครับ ผมก็ นั่งรออยู่2 ชั่วโมงครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
ครับ แค่นี้นะครับ ผมมาตัดพ้อพี่แค่นี้นะครับ
ถือว่าวันนี้ความพยายามของเราครับประสบความสำเร็จเราเลยได้เป็นเดือน
ดอเป็นเกลื่อน
ขอเสียงตบมือให้น้องมาเลยครับสุดยอดมากเชิญครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคครับก็หวังว่าน้องๆคงทุกคนคงสนุกสนานนะครับแล้วก็คิดว่าน้องมาคงประทับ